ค่ะมาในส่วนของความรู้สึกนะคะของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะจากอุทกภัยกันบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
ความรู้สึกจากชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ทหารมีไว้รบนะคะ แต่เมื่อเกิดอุทกภัยก็มีทหารนี่แหละค่ะที่คอยให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ต้องประสบด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะรู้ว่าทหารมีไว้ทำไมค่ะ ทำไมมันเขียน ไม่ชัด
เออใช่ใช่น้องนึกว่าพี่น้องนึกว่าแม่แป๋วอ่านมาถึงนั้นแล้วเพราะว่า
แม่ป่วยติดเตียง ช่วงสี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ก็รถยนต์เข้ามาก็จอดข้างบนนั่นแหละจอดเสร็จแล้วก็ ลงมาช่วย ขนของเสร็จแล้วก็หมู่บอยเข้ามาว่าน้ำออกไม่ได้แล้วที่โรงฆ่าสัตว์เพราะว่า มันเชี่ยว และประตูก็เปิดไม่ได้ก็เลยต้องเข้าไปทางหน้าต่างกัน ห้าทุ่มกว่าๆรอเรือท้องแบนเทศบาลทีนี้แม่ผู้ป่วยติดเตียงน้ำเข้ามาในบ้านแล้วโชคดีที่ว่าเบาะลอย ก็เลยผู้ป่วยติดเตียงก็เลยลอยตามเบาะขึ้นไปพวกเราก็เลยประคองไว้เฉยๆจนถึงตีสองทีนี้น้ำก็เลยคอตีสามเรือท้องแบนมาก็เริ่มช่วยข้างในมาก่อน เสร็จแล้วก็ทีนี้น้ำมันถึงช่องลม ก็เลย เอาเครื่องไม้เครื่องมือของเขามาทุบช่องลมแล้วก็เอาแม่ออกมาทางช่องลม ส่วนน้าสาว กับหมู่บอยแล้วก็อีก อีกสองท่านก็ปีนขึ้นหลังคารออยู่บนหลังคา แล้วก็ ลงเรือทางหลังคา ส่วนชุดผมชุดหมู่บอยออกหลังเพื่อน ชุดสุดท้าย ก็เนี่ยขอบคุณทั้งหมู่บอยแล้วก็อีกหลายคนที่มาช่วยแล้วก็ทั้ง เรือท้องแบนเทศบาลด้วยที่มาช่วยนายกก็มารอที่โรงฆ่าสัตว์ตรงนู้นทหารมีไว้รบแล้วก็เนี่ยเวลาเกิดอุทกภัยทหารก็เนี่ยมาช่วยชาวบ้านอย่างนี้ได้ ดีกว่าที่เขาพูดว่าทหารมีไว้ทำอะไรก็เนี่ย ถ้าไม่เจอกับประสบการณ์กับชีวิตจะไม่รู้หรอกทหารมีไว้ทำอะไร